สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน Channel เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ กับแนวทางลาวสตาร์กับลาวทีวีนะคะ ส่วนลาวสามัคคีกับลาว VIP ก็คือของแถมนะจ๊ะ แล้วแต่ท่านไหนจะเอาไปชื่นไปชอบนะคะ ของแถมนะจ๊ะ ที่สำคัญก็คือทีวีกับสตาร์นะจ๊ะ ที่แน่ๆก็คือลาวสตาร์นะจ๊ะ ปกติจะลงให้สตาร์อย่างเดียวเนาะ ก็ ถ้าว่าแนวทางมาด้วยกันบ่อยๆก็ไปลุ้นได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ห่วงเนาะ ก็แล้วแต่ใครจะไปลุ้นนะคะ ก็จะลงให้แบบนี้เนาะ ก็ถ้าเราชอบเราก็ค่อยตามนะจ๊ะ ถ้ายังไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมวันที่2 วันที่2ก็มาชมวันที่1กันก่อนนะคะ จะมาสรุปให้ฟังกันก่อนเนาะว่าแนวทาง เมื่อวานให้ตัวไหนไป มาหรือไม่มานะคะ ก็เมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ให้ สำหรับลาวทีวีเมื่อวานให้4กับ1ไปนะคะ เมื่อวานก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ เมื่อวานแนวทางมาซับซ้อนมากเลย สับกันไปสับกันมาจ้ะพี่น้องจ๋า แต่2สูตรนี้สามารถที่จะ ไปรวมกันได้นะ สำหรับตัวที่เจาะให้นะคะ ไปรวมกันได้นะ แล้วถ้าท่านไหนเอาไปรวมกันเนาะก็ หรือว่าจะยกแต่ตัวที่ยินเน้นให้ก็ได้นะคะ ลาวทีวีเมื่อวานลาวทีวีมา52กับ08 52กับ08 08มาลาวสตาร์นะจ๊ะ มาอยู่กับสูตรลาวสตาร์ แต่สำหรับ8448ไปอยู่ ทีวีจ้ะพี่น้องจ้าดูยิน เจาะหลุดไปไหนก็ไม่รู้48 84ก็สับกันไปสับกันมาพี่น้องดู6116ก็มาอยู่นี่ ลาวทีวี อันนี้ลาวสตาร์มา61เนาะทีวีเจาะได้61แนวทางมาซับกันจะพี่น้องจ๋าซับซ้อนซับซ้อน อันนี้ VIP ก็มา81นะคะ81ยีนก็ ดูเจาะไม่ได้พี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะเมื่อวานนี้ ถ้าได้8ตัวเดียวนี่จบทุกสูตรเลยนะคะเมื่อวาน8 8มาทุกสูตรทุกแนวทางเลย08 84 28 58 81เมื่อวานถ้าใครได้8ไปก็ถือว่าโอเคนะคะ8เนาะดูสิยีนไม่ได้8เลยมีแต่4กับ0กับ1แนวทางมาต่ำเนาะ นี่แนวทางมาสูงนะคะ มาหลัก8หลัก9ก็วันนี้ก็มา ตาม ชมลุ้นต่อนะคะว่าจะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่านะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะจ๊ะถ้ายังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะจ๊ะ ตามลุ้นต่อนะคะ วันที่2เดือน6ปี64นะคะ แนวทางนะคะแนวทาง ลาวทีวีนะคะ2ตัวบนล่าง2ตัวบนล่างนะคะ เอา ตัวเด่นนะคะ ให้0กับ9นะคะ สำหรับลาวทีวี0ก็จะมี02 03 01 04แล้วก็06สำหรับเด่น9นะคะ9ก็จะมี90 91 93 98แล้วก็99นะคะ อันนี้ลาวทีวีนะคะ ก็ สามัคคีด้วย ก็แล้วแต่ใครจะ เอาไปลุ้นนะคะ แถมให้จ้ะ สำหรับลาวสตาร์นะคะวันที่2เดือน6ปี64นะคะ ลาวสตาร์นี่ก็ เอา อันนี้แถมให้ VIP 2ตัวบนล่างนะจ๊ะ สำหรับตัวเด่น ตัวเด่นก็มาตัวเดียวกันเนาะพี่น้อง เห็นว่ายีนให้ 08 ไปอีกคู่หนึ่งนะคะ สำหรับลาวสตาร์ก็ให้0กับ1นะคะ ก็เจาะให้ตัวเดียวกันนะคะ จะได้ไม่ซับซ้อนเหมือนเมื่อวานนะคะ เมื่อวานสับกันไปสับกันมา ก็จะเจาะ1นะคะ 1ก็จะมี 1 2 1 3 1 1 6 1 6นะคะ เสียงก็เริ่มหายแล้วพี่น้องจ๋า16นะจ๊ะ แล้วก็18จ้า18นะคะ แล้วก็19นะคะ ก็ จะเน้นตัวชอบให้เนาะ10 10ก็ให้คู่นี้นะคะ10ก็19 12 16เด่น0ให้คู่นี้นะคะ ก็02 08 04 03นะคะ ก็99 98 90ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับลาวทีวีกับลาวสตาร์นะคะ ให้3ตัวเด่นเลยนะคะ3ตัวเด่นรวมด้วยกันเลยนะคะ ก็สตาร์ก็ให้0กับ1สำหรับทีวีให้0กับ9นะคะ ก็เจาะ0ก็คือให้ข้างบน ให้ตัวเดียวกันหมดเลยนะคะ แคปไว้จดไว้ได้จ้า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของ คลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ